ครับผมใน EP นี้นะครับ ก็นะครับผมจะเป็นนะครับปากกาหมอนะครับพี่ๆอันนี้เป็นด้ามไม้นะครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดึงออกมาจากฝักนะครับ นี่นะครับผมปากกาหมอนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของหลวงพ่ออะไรนะครับพี่ๆสำหรับปากกาหมอด้ามนี้นะครับ ผมเปิดให้ในราคานะครับผมเอาพิเศษเลยนะครับพี่ๆ500 บาทนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ฝักกันก่อนนะครับ ผมฝักตรงนี้จะเป็นไม้นะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับ ผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับ ผมท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถสอบถามนะครับ ผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับผมด้านในนะครับพี่ๆนี่นะครับ แกะสลักนะครับผมอยู่ในผิวเลยนะครับ ผมของปากกาหมอด้ามนี้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ 13 นะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผม 500 บาทนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่ตรงที่จับนะครับ ผมด้ามจับนะครับ ผมสามารถใช้เหน็บไว้ได้นะครับพี่ๆนี่นะครับเป็นเครื่องรางนะครับผมเป็นเครื่องรางนะครับ 500 บาทจัดส่ง